นี่นายหยุดเดี๋ยวนี้นะ มาทำอะไรที่บ้านของฉันตอนดึกดื่นแบบนี้ นายจะมาขโมยของของฉันใช่ไหม บอกนายแล้วไงฉันจะคืนพรุ่งนี้จริงๆ ทำแบบนี้บุกรุกมากเลยนะ
ที่ฉันมาที่นี่ในวันนี้ไม่ใช่ว่าฉันจะมาขโมยของของเธอ
แล้วทำไมตอนนี้คุณถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ถ้าคุณไม่หวังจะมาขโมยของของฉัน และคุณมาเพื่ออะไร นี่คุณถือปืนมาขู่ฉันเหรอ ได้สิ ถือไปเลย ขู่ไปเลย หรือถ้าคุณแน่จริงเนี่ยนะ คุณก็ปืนมายิงฉันเลย ยิงฉันจนไส้ทะลักไปเลยนะ ฉันยอมตายดีกว่าเอาของของฉันให้กับคนบ้าๆอย่างคุณ แกน่ะมันโรคจิต
ทำไมคุณถึงคิดผมเป็นคนแบบนั้นล่ะ ผมคงไม่เอาศักดิ์ศรีตัวเองไปแลกกับเลือดจนๆอย่างคุณหรอก เลือดของคุณน่ะเป็นเลือดที่สกปรก
เลือดสกปรกงั้นเหรอ แล้วถ้าอย่างนั้น คุณก็จะรู้ว่าเลือดสกปรกอย่างฉันเนี่ยแหละ จะทำให้คุณอึ้งไปเลยทีเดียว
อ๋อ คืออะไรเหรอครับ
นี่คุณ มีแค่นี้เองเหรอ ก็อย่างที่บอกเลยนะ คนสายเลือดสกปรกก็มีแต่ปัญญาชั้นต่ำที่ทำให้ฉันอึ้ง มันดูธรรมดาเกินไป นี่แกเอามือสกปรกของแกออกไปจากหน้าตัวฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ เป็นผู้ชายภาษาอะไรกล้ามาแตะตัวต้องผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันแบบนี้ ออกไป
ประทานโทษทีนะครับ ใครกันแน่ที่ควรเป็นคนพูดคำคำนี้ ผมคิดว่าผมควรที่จะเป็นคนได้พูดคำนี้มากกว่านะครับ คุณน่ะเป็นแค่เพียงคนจนๆเนื้อตัวสกปรก ไม่ควรมาแตะต้องตัวคนรวยมีฐานะอย่างผม
นี่คุณจะพูดเกินไปหรือเปล่า บางคำที่คุณพูดออกมาเนี่ย คุณไม่รู้บ้างเหรอว่ามันกระทบจิตใจฉันแค่ไหนนะ บางคำฉันก็ฟังคุณรู้เรื่องนะ ฉันก็พอเข้าใจ แต่บางคำมันก็แรงเกินไป จนทำให้ฉันรับไม่ได้ คุณรู้ไหมว่าฉันต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้อีกนานแค่ไหน คุณมันเลวที่สุด
นี่ยัยลูกหนี้แกจะวิ่งไปไหนน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณยอมรับไม่ได้เหรอว่าคุณจนน่ะ นี่ยัยลูกหนี้ ฉันสั่งให้แกหยุดเดี๋ยวนี้ ยอมรับไม่ได้ว่าตัวเองจน แถมยังร้องไห้วิ่งหนีแบบเนี้ย มันดูวิ่งหนีปัญหานะรู้ไหม วิธีแก้ดีที่สุดน่ะ ก็คือการที่แกเอาเงินมาคืนฉัน แกรู้ไหมว่าฉันน่ะมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรแกก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งผมสามารถทำอะไรกับคุณก็ได้ ผมจะสั่งให้คุณแก้ผ้าเดินข้ามถนน หรือจะให้ผู้ชายหนึ่งร้อยคนมาข่มขืนบังคับขืนใจคุณก็ได้
นี่แกหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมคุณต้องมาดูถูกฉันแบบนี้ด้วย หนึ่งคำก็จน สองคำก็เนื้อเลือดสกปรก สามคำก็ลูกหนี้ คุณน่ะ พูดกับฉันดีๆไม่มีเลยเหรอ พูดแต่อีจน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 อยู่นั่นแหละ คุณรู้ไหมอีจนคนเนี้ยก็มีหัวใจ มีความรู้สึกเจ็บปวดเป็นเหมือนกันนะ ทุกวันนี้ฉันก็ทรมานเหมือนกัน และคุณรู้ไหมว่าฉันต้องทนทรมานจนๆแบบนี้อีกนานแค่ไหน ฉันก็บอกคุณไปแล้วไง ว่าเงินเดือนน่ะ ฉันคืนให้คุณแน่ แต่คุณช่วยรอหน่อยได้ไหม ต้องใช้เวลา
โธ่เจ้าเด็กน้อย แกฟังฉันไว้นะ ฉันมีสิทธิ์มีอำนาจจะทำอะไรกับแกก็ได้ ต่อให้แกจะไปแจ้งตำรวจอะไรยังไง เขาก็ไม่สามารถช่วยแกได้ เพราะแกเป็นแค่เพียงประชาชนที่จนๆคนหนึ่งเท่านั้น เขาไม่สามารถฟังคำแกได้หรอก และอีกอย่างหนึ่ง พ่อแม่ของแกยืมเงินฉันไปพันล้าน เพื่อไปเล่นการพนัน พอแพ้การพนันมาจนหมดสิ้น ไม่มีปัญญาจ่ายเงินให้ฉัน ก็ฆ่าตัวตายเพื่อหนีปัญหาหนีเงินฉัน แต่คงลืมไปสิว่ายังมีลูกสาวตัวเล็กๆอีกหนึ่งคนที่ฉันสามารถทำอะไรพวกแกก็ได้ พวกเขาหนีปัญหา พวกพ่อแม่แกไม่รักแกหรอกนะ ทิ้งแกอยู่กับและอีกอย่างหนึ่งนะเจ้าหนูน้อย แกเอาเงินให้ฉันเดือนละหนึ่งร้อยบาท และแกคิดว่าชาติเนี้ยแกจะคืนเงินพันล้านให้ฉันได้ไหม และที่ฉันมาวันนี้เพื่อเอาแกไปอยู่ด้วยเนี่ยแหละ แล้วแกมาพูดจาฉิดเฉียวใส่ฉันแบบนี้เนี่ย มันทำให้ฉันยิ่งโกรธมากกว่าเดิมนะแกรู้ไหม เดี๋ยวฉันเนี่ยจะทรมานแกให้สะสมเท่ากับเงินพันล้านที่ฉันเสียไป แต่ฉันก็ไม่ได้โหยหาพันล้านขนาดนั้นหรอกนะ เพราะเงินฉันในบัญชีอะมีอีกตั้งหลายล้านเลยล่ะ แต่ฉันอะแค่อยากได้ตัวแกไปอยู่ด้วย เพราะเห็นว่าตัวแกน่ะมันสวย หน้าตาน่ารักดีนะ แต่เสียดายดันเกิดมากับครอบครัวแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรหรอก แกอายุยังไม่พ้น
แต่ยังไงก็ช่างเถอะรีบไปแต่งตัวได้แล้วล่ะ โห ในบ้านคุณเหรอเนี่ย อย่างกับคฤหาสน์แน่ สวยใหญ่โตมโหฬารเหมือนราชวัง คงทำมาจากเงินแท้สินะ ว้าว
ระดับฉันแล้วเนี่ย คงไม่เอาเศษไม้แห้งๆมาทำเป็นบ้าน ไม่เอาซีเมนต์ ไม่เอาพลาสติกอะไรพวกนี้มาทำบ้านหรอก แล้วก็ไม่คิดเอาสแตนเลสมาสร้างเป็นบ้านด้วย
และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณต้องมานอนที่นอนกับผม เตียงเดียวกันกับผม นี่คือกฎของผม